สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูหนูอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วย ปลอดภัยในยานพาหนะ หน่วยการเรียนรู้ย่อย ความหมายของยานพาหนะ ประเภทของยานพาหนะ ชื่อของยานพาหนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ความหมายของยานพาหนะหมายถึง วัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายและขนส่งไปได้นะคะ และเด็กๆจะได้เรียนรู้ ประเภทของยานพาหนะ ประเภทของยานพาหนะมีสามประเภทค่ะ ยานพาหนะทางบก ยานพาหนะทางน้ำ ยานพาหนะทางอากาศค่ะ และต่อไปเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ ชื่อของยานพาหนะค่ะ อ่าเด็กๆลองมาสังเกตกันนะคะ และก็มาเรียนรู้ชื่อของยานพาหนะกันค่ะ รูปภาพที่หนึ่งนะคะ จักรยานค่ะ มาพูดตามครูหนูนะคะ จักรยานค่ะ และครูหนูจะสอดแทรกจักรยานภาษาอังกฤษให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะ จักรยานภาษาอังกฤษพูดว่า bicycle ต่อไปค่ะ รถจักรยานยนต์ค่ะ เรามาพูดพร้อมกันนะคะ รถจักรยานยนต์ค่ะ ภาษาอังกฤษพูดว่า motorcycle รูปต่อไปค่ะ รถยนต์นะคะ รถยนต์ภาษาอังกฤษพูดว่า car ต่อไปค่ะ รถไฟ รถไฟภาษาอังกฤษพูดว่า train รูปต่อไปนะคะ เรือ ภาษาอังกฤษพูดว่า boat เรือนะคะเด็กๆ และรูปสุดท้ายคือรูปเครื่องบินค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เครื่องบินภาษาอังกฤษพูดว่า airplane เห็นไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายของยานพาหนะ ประเภทของยานพาหนะ และชื่อของยานพาหนะไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวน ชื่อของยานพาหนะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมติดตามคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณหนูไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะก่อนที่เราจะไปทำใบงานกันนะคะ คุณครูก็มีวิธีการจับสีที่ถูกต้องมาเด็กๆได้ดูและทำตามกันนะคะ เด็กๆหยิบสีขึ้นมาคนละหนึ่งแท่งค่ะ คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี จับสีให้แน่นๆ แล้วฝนไปที่ใบงานของเด็กๆนะคะ ในขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถจับมือน้องให้จับสีให้ถูกต้องได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานกันนะคะ ใบงานให้นักเรียนวงกลมภาพรถยนต์พร้อมระบายสี เด็กๆลองสังเกตสิคะว่า รูปภาพสองรูปภาพนี้ รูปภาพไหนคือรูปภาพรถยนต์คะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพบนนะคะ เป็นรูปภาพรถยนต์นะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายเป็นรูปภาพหรืออาจเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ส่งให้คุณครูดูได้ในทางไลน์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
ก่อนจะจากกันไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมสามควรลับสำคัญของเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันเลย อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เด็กๆอย่าลืมจำสามควรลับนี้ให้ขึ้นใจนะคะ แล้วเราจะห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับวันนี้ครูแตงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจ NamPhen Office นะคะ